ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 14 กันยายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ ฝันจะเป็นจริงเปิด4แข้งเข้าข่ายสเปคทีมชาติไทยปิยพงษ์ยืนยันไปบอลโลกครั้งแรกอย่างแน่นอนนะ โดยงานนี้นะผมฝันจะเป็นจริงเมื่อเปิด4แข้งเข้าข่ายสเปคทีมชาติไทยปิยพงษ์ผิวอ่อนยืนยันไปบอลโลกครั้งแรกอย่างแน่นอนนะโดยการนี้ทางปิยพงษ์ผิวอ่อนกองหน้าตำนานทีมชาติไทยได้เปิดเผยผ่านสื่อชื่นชมในแผนการเล่นของมาโน่ โปรกิ้งที่ยกระดับอย่างเห็นได้ชัดเจนนะฮะในการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพในครั้งนี้ โดยซึ่งทางปิยพงษ์ผิวอ่อนได้เปิดเผยนะว่าหากไทยอยากจะไปบอลโลกจริงและก็ทำให้ฝันเป็นจริงจะต้องหาผู้เล่นในสเปคแบบนิโคลัสมิเคลสันนักเตะที่คลาสยุโรปอยู่ในตัวเข้าสู่ทีมอีกหลายคนและจะทำให้ฝันไปฟุตบอลโลกครั้งแรกของทีมชาติไทยเป็นจริงจากคำกล่าวของปิยพงษ์ผิวอ่อนหากดูในสถานการณ์ปัจจุบันแล้วมีนักเตะอยู่4รายชื่อที่จะเข้าข่ายเข้ามาเติมเต็มทีมชาติไทยตามสเปคนักเตะที่ได้กล่าวมางานนี้ประกอบไปด้วย1นะฮะเอริกคาวฟูลแบ็กซ้ายวัย21 ปี โดยแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนเจ้าของความสูง180 เซนติเมตรปัจจุบันเป็นแกนหลักทางฝั่งซ้ายให้กับทาง AGH Aarhus ทีมในลีกสุดๆเดนมาร์กหากทีมชาติไทยได้เอริกคาวมาคุมฝั่งซ้ายนิโคลัสมิเคลสันเดินเกมทางฝั่งขวาและจับธีราทรไปคุมแดนกลางทีมชาติไทยแข็งแกร่งขึ้นเท่าตัวอย่างแน่นอนซ้ายขวาบอกเลยขึ้นสุดลงสุดซึ่งทางคุณแม่ของเอริกคาวก็ยืนยันแล้วอยากจะให้แฟนบอลไทยใจจดใจจ่อและรอกันอีกนิดอนาคตมีสิทธิ์ที่จะเล่นในกับทางทีมชาติไทยซึ่งกำลังรอดูสถานการณ์กับทีมชาติสวีเดนอยู่ในเวลานี้ ต่อมาคนที่2ก็จะเป็นจูดสุนทรัพย์เบลกองหน้าวัย19 ปีกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษเจ้าของส่วนสูง184 เซนติเมตรกองหน้าสไตล์ยุโรปคลาสยุโรปอย่างแท้จริงปัจจุบันเป็นกำลังสำคัญให้กับแดนหน้าของทางไก่ทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ชุดอายุ23 ปีลงสนามไปทั้งหมด4นัดกดไปแล้วถึง4ประตูในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ2โดยจูดสุนทรัพย์เบลถือว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องอย่างที่สุดนะฮะมีทั้งความแข็งแกร่งความเร็วความคล่องตัวหาพื้นที่ได้ดีที่สำคัญมีการจบสกอร์ที่เฉียบคมหากไทยได้กองหน้าแบบนี้เข้าสู่ทีมผนึกแบบกับทางธีรศิลป์แดงดารับรองนะฮะงานนี้กองหลังเอเชียมีวันอย่างแน่นอน คนต่อมาก็จะเป็นนาธานเจมส์กองหลังวัย18 ปีประกาศหลังลูกครึ่งไทยอังกฤษเจ้าของส่วนสูง190 เซนติเมตรในวัยเพียงแค่18 ปีแต่ถูกทางทีมอังกฤษอย่างบาร์นลีย์ส่งลงสนามในฟุตบอลถ้วยกับทีมชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยหากไม่เจ๋งจริงเขาคงไม่ถูกเลือกอย่างแน่นอนที่สำคัญนาธานเจมส์ก็คือแข้งแกนหลักของสำคัญของทีมพาทีมบาร์นลีย์ชุด U18 ปี ผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษรุ่น U18 ปีครั้งประวัติศาสตร์ในฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนจะถูกดึงตัวมาจากทางเบิร์นลีย์นะฮะด้วยสัญญาถาวรในครั้งนี้ และสุดท้ายก็จะเป็นเจ้าหนูไมคอนคาโดโซปีกเชิงรุกชาวบราซิลที่เปิดใจอย่างหมดเปลือกว่าต้องการจะเล่นในกระทางทีมชาติไทยเหลือเพียงแค่ผู้ใหญ่ใจดีจะดำเนินการเรื่องของการโอนสัญชาติให้เขาจะลงไปวาดลวดลายริมเส้นให้กับทางทีมชาติไทยทันทีซึ่งนักเตะลีลาการเล่นสไตล์แซมบ้าแบบเจ้าหนูไมคอนในหน้าประวัติศาสตร์ทีมชาติไทยไม่เคยมีมาก่อนอย่างแน่นอนในครั้งนี้นี่ก็เป็นการพูดถึงของทางปิยพงษ์ ผิวอ่อนที่บอกว่าถ้าเกิดว่าได้4คนนี้เข้ามานะฮะก็มีโอกาสที่ทางทีมชาติไทยจะลุ้นไปบอลโลกอย่างแน่นอนนะ เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันอีกครับความรู้สึกแฟนบอลจีนหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาโดยงานนี้ในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกชิงชาติจีนนะฮะอยู่ร่วมกลุ่มกับไทยเกาหลีใต้และก็อีกหนึ่งทีมจากรอบคัดเลือกในครั้งนี้ โดยการนี้เรามาดูความคิดเห็นและความรู้สึกของแฟนบอลจีนกันดีกว่าว่าจะมีความรู้สึกกันว่าอย่างไรหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทย เริ่มที่คอมเมนต์ที่1กันก่อนก็แล้วกันเราต้องพบกับไทยเป็นแมตช์แรกนะหวังว่าเราจะไม่บุกไปแพ้ไทยในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาโค้ชจำเป็นจะต้องเปลี่ยนยุทธวิธีการเล่นหากต้องการชนะทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมาไทยมีการเล่นฟุตบอลสมัยใหม่การเคลื่อนที่ที่เร็วแต่เรายังมีการเล่นที่ล้าสมัย คอมเมนต์ต่อมาจีนจะต้องระวังทักษะในความเร็วของผู้เล่นของไทยไม่ใช่แค่ชนาธิป สงกรสินเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาฉันไม่คิดว่าคู่ต่อสู้ของเราจะมีความแข็งแกร่งมากขนาดนี้การครองบอลของไทยเหนียวแน่นเป็นอย่างมากโดยเฉพาะแดนกลาง คอมเมนต์ต่อมาสัญญาณนักฟุตบอลไทยกล้าที่จะเล่นบอลกล้าที่จะเคลื่อนไหวนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยมีทักษะการเล่นที่ดีเทคนิคเฉพาะตัวดีกว่าทางจีนอีกตั้งเยอะ คอมเมนต์ต่อมาฟุตบอลไทยเผชิญหน้ากับอิรักฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะกล้าที่จะครองบอลใส่ขนาดนั้นกล้าที่จะเล่นกล้าที่จะเปิดการโจมตี คอมเมนต์ต่อมาไทยกำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะ คอมเมนต์ต่อมาสถิติของจีนในการพบกับทางทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังแย่ลง คอมเมนต์ต่อมาฟุตบอลไทยมาถูกทางแล้วแต่สำหรับทางจีนยังหาวิธีการเล่นที่ยากลำบากนะ คอมเมนต์ต่อมาลีกอาชีพของพวกเขามีการพัฒนาและมีการยอมรับที่ดีทีมชาติไทยกำลังดีขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาไทยเป็นทีมที่มีวิธีการเล่นต่อบอลได้ดีมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาจีนจะประมาทไทยไม่ได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาไทยมีการเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วและมีการครองบอลที่เหนียวแน่นตอนนี้กลายเป็นงานยากสำหรับทีมจีนแล้ว คอมเมนต์ต่อมาหากเป็นเช่นนี้จีนอาจจะแพ้ไทยก็เป็นได้ นะผมนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลนะฮะของทางทีมชาติจีนต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าพอเจอหน้ากันจริงๆแล้วจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ไขคำตอบสักหน่อยนะไทยชนะรวดแชมป์กลุ่มแต่ทำไมอยู่โถที่3คัดโอลิมปิกเกม โดยการนี้ทำเอาแฟนๆต่างต้องสงสัยกันเลยทีเดียวนะฮะ เมื่อทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดU23 ปี สร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมเก็บชัยชนะไป 3 นัดรวด 9 คะแนนเต็ม ยิงคู่แข่งไปมากถึงบวก 9 ประตู คว้าแชมป์กลุ่มผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายU23 ปีชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศกาตาร์ในครั้งนี้ โดยซึ่งหลังจากจบเกมการแข่งขันรอบคัดเลือก AFC ได้เปิดโฉมโถแบ่งสาย เตรียมแบ่งกลุ่มนะฮะU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2024 รอบสุดท้าย ปรากฏว่าทีมชาติไทยถูกจับให้อยู่ในโถที่ 3 ร่วมกับจอร์แดน สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์และก็คูเวต ส่วนคู่ปรับสำคัญอย่างเวียดนามกลับได้ไปอยู่ในโถที่ 2 ร่วมกับทางออสเตรเลีย เกาหลีใต้ และก็อิรักนะ โดยโถที่1นะฮะก็จะเป็นกาตาร์ ซาอุดิอาระเบีย อุซเบกิสถาน และก็ญี่ปุ่น โถที่ 2 จะเป็นออสเตรเลีย เกาหลีใต้ อิรัก และก็เวียดนาม โถที่ 3 เป็นประเทศไทย จอร์แดน สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์และก็คูเวต โถที่ 4 จะเป็นมาเลเซีย ทาจิกิสถาน อินโดนีเซีย และก็ประเทศจีน ซึ่งสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเนื่องจากทาง AFC จัดโถแบ่งสายในครั้งนี้ไม่ได้อ้างอิงจากผลงานในรอบคัดเลือกครั้งนี้แต่อย่างใด แต่อ้างอิงจากผลงานในการแข่งขันU23 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย ครั้งล่าสุดที่ผ่านมา โดยในตอนนั้นทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะโดนเกาหลีใต้ส่งชุดเต็มอัดร่วงตกรอบแบ่งกลุ่ม ส่วนเวียดนามพวกเขาสามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์ได้ จึงเป็นที่มาของการจัดโถแบ่งสายในครั้งนี้ โอ้โห เป็นว่างานนี้จัดมาแบบนี้ก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอยู่พอสมควร แต่ยังไงซะก็ฝากไปให้กำลังใจน้องๆเขากันด้วยครับ สู้ๆนะฮะทีมชาติไทย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ เอาสักหน่อยก็แล้วกัน อุระวะจับเอกนิษฐ์ปัญญาโปรโมทเทศกาลขนมปัง โดยอุระวะจับมิดฟิลด์ชาวไทยนะฮะมาโปรโมท เทศกาลขนมปังที่จะมีขึ้นหน้าสนามในช่วงสัปดาห์นี้ โดยเพจสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ได้โพสต์คลิปของเอกนิษฐ์ปัญญากองกลางของทีมที่กำลังโปรโมทเทศกาลขนมปังที่เป็นอีเวนต์หน้าสนามไซตามะในเกมพบกับทางเกียวโตซังงะ ซึ่งสาเหตุที่ได้เลือกเจ้าบุ๊กมาโปรโมทนั้นเกิดจากนามสกุลของเจ้าตัว เมื่อเขียนเป็นตัวอักษรญี่ปุ่นแล้วมีตัวสะกดเดียวกันกับคำที่แปลว่าร้านขนมปังสำหรับทางโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของอุระวะเรดไดมอนด์นั้นจะเปิดบ้านพบกับทางเกียวโตซังงะ FC ในวันที่ 15 กันยายน เวลา 17:30 น.ที่สนามไซตามะสเตเดียมถ่ายทอดสดช่องสยามสปอร์ตนะฮะ แล้วก็ฝากไปให้กำลังใจทางเจ้าบุ๊กคนนี้กันด้วยครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 14 กันยายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ